เรามาตั้งวงเถิดนาอย่ามัวรอช้าตั้งวงทันใด งอสอส่งไปนิ้วขึ้นไป งอสอส่งไปนิ้วขึ้นไป ตัวนางนั้นไซอยู่ห่างคิ้วตัวเองช่วยกันร้องแง่ศีรษะ จำไว้นะจ๊ะอย่าให้อลเวง คืนเครงวงบนวงล่างคืนเครงเรามาร้องเพลงตั้งวงกันเอ่ยเรามาร้องเพลงตั้งวงกันเอ่ยเรามาตั้งวงเถิดนาอย่ามัวรอช้าตั้งวงทันใด งอสอส่งไปนิ้วขึ้นไป งอสอส่งไปนิ้วขึ้นไป แง่ศีรษะนั่นคือตัวภาคจำไว้นะจ๊ะอย่าให้อลเวง วงบนวงกลางคืนเครงวงบน เรามาร้องเพลง เรามาร้องเพลงตั้งวงกันเอ่ย